สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่สองครับเนาะ ในคลิปที่สองของ อ่าวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ที่เป็นเลขดับ ไม่ เอฟ ซี ที่รอเลขดับอยู่ครับเนาะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเลขดับก็มา อ่า ติดตามเบิ่งครับเนาะ วันนี้ก็ที่มีอยู่อ่า แปดสูตรครับเนาะมีอยู่แปดสูตร มาเบิ่งงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดเลขดับครับเนาะ ก่อนที่ไปติดตามเลขดับ นี่ครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดงวดนี้ หลุดสูตรนี้ ครับ หลุดครั้งแรกกับพังงานเอาไว้แล้วก็ หาสูตรใหม่มาทดแทนไว้แล้วนี่ครับที่เหลือกับผ่านครับเนาะครับผ่านหมดหลุดแค่สูตรเดียวนี่ครับ พักงานไว้แล้วนี่ครับ ก็เหลือสองสูตรเก่าที่เดินดูแล้วก็มีสูตรใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งสูตรครับเนาะ ตามนี้เลย เอฟ ซี ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่งสูตรแรกอ่ะสูตรดับขาดสูตรนี้เป็นสูตรเก่า เพิ่งนำลงงวดที่ออกสามสองครับเนาะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดอ่ะเดินมาแล้วแปดงวดอ่ะที่นำลงครับเนาะ ไม่รวมสถิติเฉพาะเดินแปดงวดเฉพาะเดินลงในช่อง เดินมาแล้วแปดงวดที่ คันโดยร่วมกับยี่สิบห้างวด อ่ะรวมสถิตินำยี่สิบห้างวดถ้าเดินที่นำลงแปดงวด เลขที่ออก ห้าศูนย์ครับงวดที่ผ่านมา ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ เพราะว่า ดับเลขเก้าเลขเก้าดังมากเลยงวดที่แล้วนะครับครับ ผมก็ยังไม่เชื่อเลขดับเลย ไปเชื่อเลขเก้านะครับเลขเก้าไม่มาเลยนี่ครับ เอาอยู่อ่ะวันนี้มาเบิ่ง วิธีคำนวณ สูตรนี้ เขาที่ใส่หลักร้อย ครั้งที่สี่หลักร้อยหมุนครั้งที่สี่บวกสาม ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์ ครับศูนย์บวกสามได้สามงวดนี้ ดับไปที่เลขสาม ดับขาดล่างที่เลขสาม อ่าโดยรวมยี่ห้างวดสูตรนี้เดินมาแล้ว อ่า ตามนี้เลยที่ ถ้าเดินต่อยเป็นงวดที่ยี่สิบหก อ่า เมื่อเบิ่งสูตรที่สองสูตรดับขาด สูตรดับขาดล่างสูตรที่สองสูตรนี้เป็นสูตร ไม่เพิ่งจะนำลงในงวดที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกสูตรนี้ เราจะใช้สองสูตรเท่านั้นสูตรดับขาดนะ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก ห้าศูนย์ครับ งวดที่ผ่านมาดับที่เลขสองครับนะดับที่เลขสอง เอาอยู่ครับงวดแรกลงงวดแรกเอาอยู่ ดับเลขสอง ผ่านครับผ่าน นำลงจริงหนึ่งงวดแล้วครับดับขาดล่าง วันนี้ครับว่าเบิ่งวิธีคำนวณครับเนาะ สูตรนี้จะใส่หลักหน่วย อ่ะหมุนครั้งที่สามบวกแปด หน่วยหมุนครั้งที่สามบวกแปดนะครับสอง ครับหลักหน่วยหมุนครั้งที่สองก็คือเอ่อหมุนหมุนครั้งที่สามก็คือเลขสอง ครับเขียนไว้แล้วนี่ครับ สองบวกแปด สองบวกแปดเป็นสิบได้ศูนย์วันนี้ ดับขาดล่างที่เลขศูนย์ จะเดินต่อไหม งวดต่อไปเป็นงวดที่ ยี่สิบเอ็ดถ้าเดินต่อครับละ ขีดเอาเลิกเอาใช้ไว้ก่อนครับ ตามนี้เลยอย่างว่าเบิ่งสูตรดับหลักสิบ สูตรดับหลักสิบ งวดที่ผ่านมาผ่านครับละผ่านวัตถุสูตรเลยครับ สูตรดับหลักสิบ สูตรนี้เป็นสูตรที่ เดินดีเดินดีอยู่ แต่ก่อนเป็นสูตรดับขาดเขาหลุดนะครับดับขาดอ่าเลขหนึ่งนี่ครับงวดออกหาหนึ่ง แต่ว่าหลักสิบ เขายังเดินต่ออยู่นะครับครับ เลขหนึ่งมาที่หลักหน่วยผมก็เลย อ่า นำมาเป็นสูตร ดับหลักสิบแทนสูตรดับขาดเลยครับเพราะว่าหลักสิบเขายังบ่หลุดนะครับ เขาหลุดที่เลขหนึ่งมาหลักหน่วย จากดับขาด เอามาเป็นดับหลักสิบซะเลยครับ งวดที่ผ่านมา ดับเลขสาม เลขที่ออก ห้า ศูนย์ ครับ ผ่านนี่ครับผ่านอีก เพราะว่า ครับเลขห้าคือหลักสิบอ่ะดับเราทำเป็นดับหลักสิบต่อครับ งวดที่ผ่านมา งวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดอ่าครับยี่สิบหกงวดเอาอยู่อ่าถ้านับเฉพาะหลักสิบอย่างเดียวครับเนาะยี่สิบหกงวดแล้ว วิธีคำนวณสูตรนี้ถ้าที่ใส่ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองบวกสอง สิบหมุนครั้งที่สอง สิบหมุนครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่ง ครับหนึ่งบวกสองเนี่ยเขียนไว้แล้วเนี่ยครับหนึ่งบวกสองดับสาม ดับตัวเดิมครับดับไปที่เลขสามเหมือนเดิม จะเดินต่อไหมครับตัวนี้ เดินมาแล้วยี่สิบหกงวด สูตรดับ เอาว่าสูตรที่สองสูตรดับ หลักสิบ ล่างนะเนาะสูตรที่สองครับ สูตรนี้เป็นสูตร พึ่งน้ำลงได้สามงวดนะเนาะสูตรพึ่งน้ำลงได้สามงวด ดับหลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก ห้าศูนย์ ดับที่เลขเก้า ดับที่เลขเก้าหลักสิบเอาอยู่ครับ แต่เก้าไม่มา ผ่านเป็นงวดที่สามงวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบหก วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกสี่คงที่ แสนของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขแปด แปดบวกสี่ เป็น สิบสอง ได้สอง ดับไปที่เลขสอง จะอยู่ไหมหรือจะไม่อยู่ เอฟ ซี นี่ครับ เอฟ ซี ก็จะพึ่งเชื่อเลขดับสำหรับเพราะว่าอ่า เลขเด่น ผมก็ ยังไม่ได้ลงนะเนาะสูตร ที่อ่า สูตรที่ชนอย่าเพิ่งเชื่อเลขดับร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ เดี๋ยวรอให้ผมลงเลขเด่นให้หมดก่อนนะเนาะอ่าตามนี้เลยเห็นที่ สูตรดับมีแค่สูตรเดียวเราจะเพิ่งไปเชื่อนะเนาะเลขเด่นมีตั้งหลายสูตรอ่าตามนี้เลยเห็นที่ ก็เหมือนงวดที่แล้วนะเนาะ ครับ งวดนี้ดับที่เลขสอง จะอยู่หรือไม่อยู่นี่หรือว่า เอฟ ซี คิดว่ามันบ่มาหลักสิบ เอฟ ซี ก็กลับไปไว้หลักหน่วยก็ได้เลขสองเพราะว่างวดนี้ อ่ากระแส มาแรงเหลือเกินนะเนาะกระแสมาแรงซะเหลือเกิน วันนี้ผมก็ ดูกระแสอยู่นะกระแสมาแรงมาก จะมาไหมหรือว่ากองสลาก จะเอาตัวไหนมาแทนหรือเปล่าหรือว่าจะไม่เอามานะเนาะ อันนี้เรากับบ่รู้กันเป็นแค่แนวทางนะเนาะ เอาบางสูตรที่สาม เอฟ ซี สูตรที่สามสูตรดับก็คือสูตรดับ เอฟ ซี กับพิจารณาก่อนก่อนนำไปใส่นะเนาะอ่า เพราะว่าสูตร ก็คือสูตรอ่าไม่ไผหูว่าที่จะออกตัวใดหรือจะมาหรือว่ามานะเนาะเป็น เป็นสูตรที่ทำให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งนะเนาะ สำหรับสูตร อ่าดับหลักสิบสูตรนี่ เพิ่งนำลงในงวดที่ผ่านมางวดแรกนะครับครับดับที่เลขหนึ่งครับ เลขที่ออก ห้าศูนย์ นับมาแล้ว ครับโดยรวมยี่สิบห้างวดงวดต่อไปจะเป็นงวดที่ยี่สิบหก ผ่านครับนะนี่ครับผ่าน ผ่าน เพราะว่าดับเลขหนึ่งครับดับเลขหนึ่ง เลขห้ามาผ่าน วิธีคำนวณสูตรนี้ก็บ่ยาก เราสิใส่หลักหน่วย ล่างเลยนะครับหลักหน่วยล่างเป็นตัวดับหลักสิบไปเลยนี่ครับ หลักหน่วยล่างเป็นตัวดับหลักสิบมันไม่มาหลายงวดแล้วนี่นี่ครับ เอฟ ซี ก็ไปย้อนเบิ่งเอาน้ำละย้อนหลังดูเอาเองนี่ครับ หลักหน่วย ล่างงวดนี้ก็คือเลขศูนย์นี่ครับเลขศูนย์ งวดนี้ดับไปที่เลขศูนย์นี่ครับ จะอยู่ไหมเลขศูนย์ดับ ดับหลักอ่า ดับหลักสิบอ่าดับหลักสิบจะอยู่ไหมนะครับนะครับถ้าใครชอบเลขศูนย์นี่ครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่านำลงเป็นงวดที่สองนี่ครับ จะอยู่ไหมครับละ มาเบิ่งสูตรดับหลักหน่วย ดับหลักหน่วยก็มีสูตรใหม่และสูตรเก่าครับละนี่ครับ ดับหลักสิบครบแล้ว ดับหลักหน่วย สูตรนี้ก็เป็นสูตร ใส่งานมาหลายงวดแล้วนี่ครับตั้งแต่นี้เดินมาจน ใกล้จะสุดหน้า กระดาษแล้ว งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก ห้า ศูนย์ ดับ ดับไปที่เลขเจ็ดนะดับหลักหน่วย เลขเจ็ดเลขศูนย์มาครับผ่าน เป็นงวดที่สามสิบสองแล้วนะครับโดยรวมสามสิบสองงวดแล้ว งวดต่อไปเป็นงวดที่ สามสิบสาม วิธีคำนวณสูตรนี้เข้าที่ใส่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง ร้อยและหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองกับแปด ครับสองกับแปดสองบวกแปดเป็นสิบได้ศูนย์ วันนี้ดับไปที่เลขศูนย์อีกครับแล้วจะเดินต่อหรือไม่ครับดับไปที่เลขศูนย์ สูตรดับหลักหน่วยล่างสูตรแรก สูตรเก่าเดินดีครับ เอาบางสูตรที่สองก็เป็นสูตรเก่าคือกัน เป็นสูตรเก่าคือกัน สูตรนี้เป็นสูตรเก่าอีหลีครับ เดินแต่ฟังนี่เขารุดแค่งวดเดียวผมให้โอกาสเดินนี่ครับ งวดที่ออกเก้าสี่เขารุดแล้วก็ เขาเดินต่อมานี่ แล้วก็ขามมาหลังกระดาษนี่เขาก็ยังเดิน เดินต่ออยู่แล้วนะงวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขแปด เลขที่ออก ห้าศูนย์ ผ่านนะครับผ่าน เพราะว่าเลขศูนย์มาเนี่ยครับเลขศูนย์มาดับเลขแปด งวดต่อไปเป็นงวดที่เจ็ด สิบอ่าเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่จะเป็นงวดที่เจ็ดสิบสี่ วิธีคำนวณสูตรนี้ห้าที่ใส่หลักหน่วยหมุนครั้งที่สามสองครั้ง หน่วยหมุนครั้งที่สามก็คือเลขสอง สองบวกสองเป็นสี่ ดับไปที่เลขสี่งวดนี้ เอฟ ซี ครับดับไปที่เลขสี่ จะเอาอยู่ไหมครับเนาะ ครับเอามาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรดับ หลักหน่วยสูตรสุดท้ายสูตรใหม่มาทดแทนสูตรเก่าที่หลุดไปในงวดที่ผ่านมา ครับสูตรนี้ อ่าสถิติยี่สิบสี่งวด หนึ่งปีเลยนะครับ หนึ่งปีเลยอ่ะเอาอยู่มาหนึ่งปีแล้วนี่ นี่งวดนี้จะนำลงเป็นงวดแรก ขีด นี่ครับขีดคืองวดแรกนี่ครับจะเดินต่อไหมนะครับ ขีดเลยงวดแรก งวดที่ยี่สิบห้าจะเดินต่อไหมวิธี คำนวณ สูตรนี้ที่ใส่หลักหน่วยล่างบวกสี่ครับหลักหน่วยล่างบวกสี่ หลักหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์ศูนย์บวกสี่ได้สี่ นี่ครับดับสี่ครับเนาะ จะเอาอยู่ไหมครับเนาะ หมดนี้ตามนี้เลย เอฟ ซี เอามาเบิ่งทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาก็คือเลขดับ ที่เดิน บ้างว่าเดินบ้างก็มีแต่ว่ากับสูตรที่ผมขีดเส้นใต้สีแดงนี่ก็คือ ยังบ่หลุด สูตรสูตรนี่เคยหลุดมาครั้งหนึ่ง สูตรเก่าเนาะที่ว่าเดินหลายๆงวดเจ็ดสิบกว่างวดเนาะเนี่ย มีสูตรเดียวเท่านั้นที่หลุดนอกนั้นก็ยังบ่ยังบ่หลุดเพราะว่า บางสูตรก็คำนวณขึ้นมาใหม่เนาะ ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะ แคปหน้าจอไว้เลยใคร ชอบเลขดับนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ พอหน่อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับละตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสูตรดับทุกๆสูตรหรือว่าสูตรเด่นสูตรดับสูตรอะไร ก็เป็นแค่แนวทางทุกสูตรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ